สบายดีท่านผู้ชม นี่ก็เจอกับบ่าวภูไทกับสาวภูไทคือเก่าท่านผู้ชม เข้าป่าหาหน่อไม้นี่เห็นบ่ อือสาวภูไทหักเอาเนี่ย ตะอ่อนสอนเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณ หักเอาหักเอาสาวภูไทนี่ มากับสาวภูไทจากมานคู่เทื่อท่านผู้ชมไป เห็นบ่ ใช่ นี่ โอ้หน่อไม้ป่าเนี่ยมันอยากขึ้นเบ่ท่านผู้ชมไป อยากขึ้นไปแล้ว โอ้เอาเอาเอา เอาพอสิตกบ่หรือเอาเห็ดสิออกเนาะท่านผู้ชม เอาขนาดเดี๋ยวนี้นะ ต้องใช้เอาฝนตกอะไรกว่านี่ท่านผู้ชม เห็นบ่สาวภูไทได้ ก่อแรกแห่งมานท่านผู้ชม อ่ะไป หาเราไปเรื่อยๆ เด็ดหน่อยหนึ่งเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้กำลังโป่งเนาะ
อืม หาหน่อไม้หาหน่อไม้ท่านผู้ชม ไม่ได้ไปกินท่านผู้ชมไปเอาปลาหาหน่อไม้แหละบ่าวภูไทนี่ อาชีพบ่าวภูไทแหละหาหน่อไม้นี่นะ นี่มากับสาวภูไทเพิ่นมานี่กะ นี่เห็นปะ ไปหาก็มาอีกท่านผู้ชมหาไปเรื่อยๆแหละ หาเลาะนี่แหละปะ เลาะขึ้นถึงปะปะ จังนอตัวนี้เฮ้ย โอ้สามนอท่านผู้ชมตัวนี้ พี่น้องงามไหมเนาะ อ่ะนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู นี่ท่านผู้ชมโอ้ตัว ยอดยอดยอด ไปหาก็มาอีกท่านผู้ชม
ยุงลาย
โอ้ป่านี่อยากน้อยท่านผู้ชมเป็นหน่อไม้นะมันบ่ใหญ่บ่ได้ป่านี่ก็คือป่าหาเบาไทยหาผ่านมาเนาะป่า
จะเบิดแล้วหน่อไม้เยอะขึ้นเหวไปแล้ว
เออ มันจากมันจากเบิดยามมาเลยท่านผู้ชมไปก็ยังพอได้กินอยู่ดอกคันได้หากะแต่ว่ายังนอน้อยท่านผู้ชมไปเด้ก็ได้ได้หลายเติบบ่ได้ท่านผู้ชมนี่ก็หาซอสามก่อนี่ก็หาไปหาต่อไปอีกท่านผู้ชมไปย่างรอไอ้ละสองนอท่านผู้ชมไปหาไปเลยท่านผู้ชมไปปลาทำไมหากระโบดอกนี่อยากมืดนิดนึงท่านผู้ชมไปว่าพ้นพ้นจากตกเลยนะพ้นจากไล่ได้ไดว่าผู้ไทยกับสาวผู้ไทยพาวหานี่พ้นจากไล่เมื่อเลยสาวผู้ไทยขุดนี่โอ้เสียงม่วนท่านผู้ชมไปจ้อยจ้อยจ้อยอืมอ่ะจากนอตัวนี้
ชีเนาะ
อ่ะสีนอท่านผู้ชมตัวนี้นะไปหาอีกหาไปเรื่อยจะได้ขี้หินเนาะไปเนาะอย่างนี้เว้ยโอ้อย่างนี้น้องนึงท่านผู้ชมนี่น้องนึงเห็นป่ะเนี่ยอ๋อสองนอสองนอก่อนนี่กะนี่นี่นี่อ๋อคนหากะ
งามได้ก่อน
คนหากะงามท่านผู้ชมเนาะเห็นป่ะงามอยู่ป่ะท่านผู้ชม <laughs> เอาไปในฟันสีเคินเนาะหาสีเคินอีกนั่นนะจะหาหน่อไม้บ่ได้อีกไปหาไปแล้วนี่สองนอสองนอก่อนนี่กะ
งามเนาะ
งามงามนี่ก่อนหน่อไม้ก็มันแบบใหญ่ท่านผู้ชมเบ้ยแถวนี้นะเห็นบ่นี่ก่อนน้อยๆก่อนน้อยๆมีหลายก่อท่านผู้ชมแยกย้ายไปทั่วที่ทั่วแดนนี่ไปใช่ปะหาหาไปอีกปะหาไปเรื่อย
มันเหวแล้ว
มันเทไปเลยเนาะ
อืม
โอ้ฝนก็จะตกธรรมดาเลย เออ ฝนก็จะตกแล้ว อย่าพอตกได้ เทวดาเอ้ย ใน ทมเขาหนาแล้ว เขาหนากำลังชุกท่านผู้ชมไป ฝนตกนี่แล้วใช่ละ คือปีกายแหละท่วมเบิดปีกายนี่กะ บ่ได้กินข้าวปีกายนี่ เฮ็ดเสียแหงอะละ โอ้ได้หลายอยู่บ่เฮ้ย คือหักเป็นตะโมนแท้ โอ้ โอ้สบายหักเอาเอาเอา มันจะขึ้นมา ท่านผู้ชมเว้ยปลาตัวนี้นะ จะขึ้นไปแล้ว มันจะเบิดยามเนาะไม่ไหลเนาะ
จะได้ก็หมดแล้ว
เออจะเลยก็หายากนะท่านท่านผู้ชมเว้ย นี่
ก็เดียว
อ๋อก็เดียว ก็เดียวก็พอแกงกันเนาะท่านผู้ชม
อืม
อืมเอางาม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  ไปเฮ้ย
โอ้ยพอดีเต็มตาเลย
หา หารออีก นี่ท่านผู้ชม โอ้จะเต็มกระตาแล้ว นี่จะเต็มกระตาแล้วชอบเม็ดอยู่ไหนเฮ้ย ต้องชอบ ชอบหาต่ออีก หน่อยช่องหน่อยบ่ สองนอสองนอท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชมนี่ ออกไรท่านผู้ชมเว้ย ช่วยหน่อยเฮ้ย
โกงกันเลย
โอ้ นี่ท่านผู้ชม นี่ออกลายอยู่เนาะ คือว่าบ่ออกลาย พอได้กินอยู่ดอกท่านผู้ชมคันได้ ออกมาหากะ คือว่าอยู่ไหนนอนหนึ่งเลยมันนะเด้เด้
เออ
เด้แต่ยอดมันนะ
แม่มัน
เน่าแล้วปะ
มันฝนตกแหละอันนั้น
เออ
มันหนาวลาย
มันเน่าเนาะ
อืมฝนตกมันอิ่มน้ำโพด
บ่ ใช้จักนอนเลย
ไปซ้ำเนาะ
อ่ะสามนอบ่ อ่ะสามนอท่านผู้ชม ไปหาไปอีกหน่อยหนึงก็ สิได้กลับไปท่านผู้ชมไป เต็มตะกร้าเด้ สามนอสามนอท่านผู้ชม มันไปอยากออกร้ายไปท่านผู้ชมไป จะขี้หินหน่อยเนาะโอ้ยุงก็ไล่ท่านผู้ชมไปเอาพอดีนะโอ้เอาฝนตกฝนสิตกหรือว่าเฮ็ดสิออกท่านผู้ชมเอาแต่เอาว่านี่มืดครึ้มๆมาแล้วนี่จักเนาะจักเนาะสีเนาะสีเนาะนี่ท่านผู้ชมเอ๊ะเต็มตะกร้าท่านผู้ชมไปเด้ทำไมหำมันนี่ก็นอไปงามไปได้ท่านผู้ชมนอมาอยากขึ้นไปเลยก็ยังพอได้กินอยู่ท่านผู้ชมทำไมกันเนาะพอได้ต้มพอได้แกงโยทำไมกันนี่แหละชีวิตคนนอกบ้านนาท่านผู้ชมบ่มีหยังก็เข้าป่าหาอยู่หากินก็พอได้อยู่ท่านผู้ชมไป
ส่ง
นี่แหละนี่หาตำห้วยตำห้องนะท่านผู้ชมนี่ลองบ่าวไทยไทยบ้างป่าหากินบ่าวผู้ไทยนี่แหละเราห้วยเราห้องนะท่านผู้ชมนี่ป่าแม่ก็ยังคันเลาะหาก็ยังอยู่ท่านผู้ชมไปลงไปนี่อ่ะพอให้เอาพอแต่สำนี้ก็พอละพอได้กินสำนี้ก็อ่ะมาเนี่ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนท่านผู้ชมใครเข้ามาเบิ่งก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อเพื่อให้มีเพื่อเพื่อให้บ่าวไทยมีกำลังใจเนาะไอคลิปต่อไปเนาะอ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งให้พร้อมท่านผู้ชมเพื่อไม่ผิดพลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวภูไทอ่ะไปก่อนมื้อนี้เจอกันมื้อหน้าท่านผู้ชมบายสบายดี